ครับ
สวัสดีครับผมเสือหัวน้อยเสือหุ่นเมย์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พุ่มพันธุ์ม่วงครับ
อยู่ที่
ชลบุรีครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้าง
เพื่อนๆพี่ๆครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้15ครับ
สูงเท่าไหร่ละ
152 153
น้ำหนักปล่อยๆกี่กิโลครับ
39ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอหยกพเก้าแทนเนาะ เพราะว่าจริงๆเขาสลับตัว
ครับ
จริงแล้วต้องแต่ใครนะ
เตี้ยนครับ
ก็เลยสลับไป
ครับ
แต่เขาหยกนี่เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
เลยยังไม่ทันได้ดูเนาะว่าเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหน
ครับ
ถ้าเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นต่อยเขาวางเกมวางแผนไงดี
ตามสไตล์ตัวเองครับ
เราเดี๋ยวไปแก้ไขตรงนั้นเลยเนาะล่าสุดเราต่อยไหนไว้
ครับ 101ครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
แพ้คะแนนเหรอ
แพ้น็อกครับ
โอ้โหอันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
ปล่อยต่อย ตอนนี้มาช่างต่อยที่นี่นะ
ครับ
วันนี้ต่อยเวทที่เท่าไหร่
ครับ
36.3เมื่อเช้าลดเท่าไหร่
ลดเมื่อเช้าลด5 ขีดครับ
ก็นี่ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ผ่านเลยครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชัยชนะนะ
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
3 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ละ
73 ครั้งครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อย ฝากเชียร์
ฝาก FC ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะนะ
ครับ
ขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับครับ